ชาวผิวสี ชาวเกาหลี ร้านขายของชำ หลังคาเกี่ยวข้องกันยังไง วันนี้สาระเร็วขอนำทุกท่านไปรู้จักกับเหตุการณ์ RooftopKoreans ครับ ไป นี่ก็เร็วเกิน เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเหตุการณ์ RooftopKoreans ว่ามันคืออะไร แล้วทำไมคนเกาหลีถึงต้องไปอยู่บนหลังคา ผมขอพาทุกท่านมารู้จักกับเหตุการณ์คว่ำบาตรร้าน Family Red Apple กันก่อนครับ ในช่วงต้นเดือนมกราคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ร้าน Red Apple ตั้งอยู่ที่ย่าน Flatbush บรุกลิน นิวยอร์ก ถูกคว่ำบาตรโดยการนำของเหล่านักเคลื่อนไหวและนักกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเหยียดสีผิวและกลุ่มชาตินิยมผิวดำ เนื่องจากเจ้าของร้านที่เป็นชาวเกาหลีถูกกล่าวหาว่าได้ทำร้ายหญิงผิวดำชาวเฮติที่เข้ามาซื้อของภายในร้าน โดยเธอบอกว่าเธอโดนค้นตัวและถูกรุมตีจากพนักงาน สาม คน ส่วนทางเจ้าของร้านก็ออกมาตอบโต้ว่าหญิงชาวเฮติไม่ยอมจ่ายค่าสินค้าและปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรเธอเลย แต่ถึงออกมาพูดแบบนั้นการประท้วงก็ยังคงมีต่อไป และเริ่มยกระดับความรุนแรงขึ้น ผู้นำการประท้วงข่มขู่เจ้าของร้านว่าต่อไปมันจะเป็นงานศพไม่ใช่แค่การคว่ำบาตรแล้ว เป็นไงครับ เอาเรื่องจัดไปเลย นอกจากนั้นตำรวจยังพบระเบิดขวดถึง สิบแปด ขวดบนหลังคาใกล้เคียงกับร้านค้า มีรายงานว่าชาวเวียดนามโดนผู้ประท้วงทำร้ายด้วยค้อน เข้าใจว่าน่าจะเข้าใจผิดนะครับ และมีการตะโกนจากผู้ประท้วงว่า Koreans go home หลังจากที่หลายฝ่ายพยายามแก้ไขปัญหามาอย่างยาวนานกินเวลาไปถึง สิบแปด เดือน สุดท้ายปัญหาก็จบลงที่เจ้าของเก่าก็เซ้งร้านต่อให้กับเจ้าของชาวเกาหลีคนใหม่ หลังจากนั้น สาม วัน ร้านก็เปิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีลูกค้าหลั่งไหลเข้าไปจับจ่ายใช้สอยอย่างต่อเนื่องจบเหตุการณ์ไปแบบงงๆครับ แต่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับ ที่ความรุนแรงมันไม่ได้บานปลาย และไม่มีการสูญเสียมากมายเท่าไหร่ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียด ระหว่างชาวผิวดำและชาวเกาหลีในประเทศอเมริกาช่วงปี แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเดือดพอสมควรครับ เหตุผลก็เพราะในช่วงนั้นเนี่ยชาวเกาหลีได้เข้ามาแสวงหาโอกาสและที่ทำกินในอเมริกากันเยอะโดยก็จะอาศัยอยู่ในละแวกที่มีคนผิวสีเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคนเกาหลีเหล่านั้นก็จะเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ เช่น เปิดร้านขายของชำ เปิดร้านขายเครื่องดื่ม เปิดร้านสะดวกซื้อ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวลาตินและชาวผิวดำที่อาศัยอยู่แถวนั้น คนเกาหลีที่ไปอยู่ที่นั่น ส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีการศึกษา มาจากชนชั้นกลางค่อนไปบนของประเทศเกาหลี เรียกว่าไม่ได้มาแบบเสื่อผืนหมอนใบนะครับ แต่ด้วยความแตกต่างทางค่าเงินและข้อจำกัดเรื่องเงินทุนทำให้ต้องเลือกไปเปิดร้านในย่านที่มีชาวลาตินและชาวผิวสีอาศัยอยู่ และพอการที่มีประชากรเกาหลีเพิ่มขึ้นในย่านคนผิวสีทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจและสังคม คนผิวสีไม่ใช่คนหมู่มากอีกต่อไป ประกอบกับอิทธิพลจากทัศนคติการเหยียดเชื้อชาติของคนอเมริกันผิวขาวในช่วงเวลานั้นความเกลียดชังและอคติจึงเริ่มก่อตัวขึ้น ชาวผิวดำมองคนเกาหลีว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม และมองเจ้าของกิจการชาวเกาหลีว่าโลภ เห็นแก่ตัว แตะต้องไม่ได้ ส่วนชาวเกาหลีที่เป็นเจ้าของกิจการ ก็มองว่าชาวผิวดำนั้นเสียงดัง หยาบคาย และอันตราย ในช่วง สิบห้า ปี มีการคว่ำบาตรของชาวผิวดำต่อธุรกิจของชาวเกาหลีถึง สี่สิบ ครั้ง กระจายไปทั่วอเมริกาตั้งแต่ลอสแองเจลิสไปจนถึงวอชิงตันดีซี และมีการรายงานจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นว่ามีเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงถึง หกสิบหก เหตุการณ์ ส่วนใหญ่ก็คือเหตุการณ์ยิงกัน ทำร้ายร่างกาย หรือการก่อจลาจล โดยเหตุการณ์การใช้ความรุนแรงที่พูดถึงบ่อยที่สุดนั่นก็คือ RooftopKoreans นั่นเองครับ
Ultimate Looters Defense. We are on Olympic Boulevard in Koreatown at the Olympic Discount Store. There are twenty-eight men, armed men, everyone with guns.
เรื่องของเรื่องเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มันเกิดจากการที่มีคนผิวสีนามว่ารอดนี่คิงถูกตำรวจจับข้อหาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยหลังจากที่รอดนี่พยายามหลบหนี อันนี้เป็นการบอกเล่าของตำรวจนะครับ ตำรวจก็ได้ทำร้ายร่างกายจนรอดนี่ลงไปกองกับพื้น จริงๆแล้วเหตุการณ์มันควรจะจบแค่นี้ครับ แต่มันดันมีชาวอเมริกันมุงแถวนั้นถ่ายวิดีโอเอาไว้ แล้วก็ได้ส่งไปให้สำนักข่าวท้องถิ่น หลังจากนั้นก็เหมือนไฟลามทุ่งครับข่าวนี้ดังไปทั่วโลก ทำให้คนทั้งโลกไม่พอใจ รอดนี่มีแผลฟกช้ำตามตัว ขาขวาหัก หน้าบวมจากการโดนต่อย และมีแผลไหม้ที่หน้าอกจากการโดนปืนไฟฟ้ายิง หลังจากที่พิจารณาคดีกันได้ หนึ่ง ปี วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คณะลูกขุนก็ได้ตัดสินใจปล่อยตำรวจทั้ง สี่ นายให้พ้นจากข้อกล่าวหาใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ใช่ครับ เมื่อชาวผิวดำทราบข่าวก็ได้ก่อจราจลขึ้นหลังจากการปล่อยตัวเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น โดยการจลาจลเกิดขึ้นที่ใจกลางเมืองลอสแองเจลิส มีการปล้น ทำร้ายร่างกาย วางเพลิงไปทั่วเมือง คำถามที่น่าสนใจก็คือ แค่เหตุการณ์ที่มีคนผิวดำโดนทำร้าย ส่งผลให้ชาวเมืองผิวสีและชาวลาตินโกรธถึงขั้นถล่มเมืองกันขนาดนี้เลยเหรอ มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่สำหรับลอสแองเจลิสจุดที่สร้างความโกรธแค้นให้กับคนทั้งสองกลุ่มจริงๆก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มีการจัดโอลิมปิกเกมส์ขึ้นที่ลอสแองเจลิส ทำให้กรมตำรวจของ แอล เอ ได้ขยายการจัดการเก็บกวาดชาวแก๊งในเมือง แอล เอ และขยายไปถึงย่านชานเมือง อาจจะเพราะเหตุผลด้านความปลอดภัยสำหรับผู้ที่เข้าชมการแข่งขัน หรือเหตุผลด้านภาพลักษณ์ของ แอล เอ แต่การกวาดล้างมันไม่ได้จบแค่ที่โอลิมปิกครับ มันยังคงมีต่อไปเพื่อรักษาความปลอดภัยของเมืองให้เหมือนกับช่วงโอลิมปิก ตำรวจเริ่มมีการจับกลุ่มวัยรุ่นผิวสีและลาตินมากขึ้น ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มีการรายงานการร้องเรียนเรื่องการใช้ความรุนแรงของตำรวจเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีประชาชนมากกว่า ห้าหมื่น คนถูกจับ โดยส่วนมากเป็นชาวลาตินและชาวผิวดำ พวกเราน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับว่าด้วยความไม่พอใจสะสมต่อเนื่องในหลายเหตุการณ์ ชาวผิวสีและชาวลาตินในตอนนั้นถึงโกรธแค้น จนถึงขั้นก่อจลาจลกันทั้งเมือง ทีนี้พอการก่อจลาจลมันกินพื้นที่กว้าง ทำให้กำลังตำรวจใน แอล เอ ไม่พอกับการคุมสถานการณ์ ทำให้ตำรวจเลือกคุ้มกันย่าน เบเวอร์ลี่ฮิลส์ และย่านเวสต์ฮอลลีวูดแทน ด้วยเหตุนี้ทำให้ย่านโคเรียทาวน์ที่ไม่มีการป้องกันใดๆเลย ก็ได้ตกเป็นเป้าหมายของผู้ก่อจลาจล งงใช่ไหมครับว่าทำไมเหล่าโอปป้าอาจุมมาถึงตกเป็นเป้าหมายได้ การจะตอบคำถามนี้ได้ก็คงต้องย้อนกลับไปที่เหตุการณ์หนึ่งปีก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีเด็กหญิงผิวดำอายุ สิบห้า ปี เธอมีชื่อว่าลาทาชาฮาลินส์ ถูกซุนจาดูอายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อชาวเกาหลี ยิงเข้าที่ศีรษะจากด้านหลัง หลังจากที่ซุนจาดูกล่าวหาฮาลินส์ว่าฮาลินส์พยายามจะขโมยของในร้านของเธอจนเกิดมีปากเสียงกันขึ้น โดยกระสุนนัดนั้นทำให้ฮาลินส์เสียชีวิตในทันที ในตอนแรกผู้พิพากษาได้ตัดสินให้ซุนจาดูถูกจำคุกเป็นเวลา สิบ ปี แต่ในเวลาต่อมาโทษของเธอกลับเหลือแค่การคุมประพฤติ ห้า ปี บำเพ็ญประโยชน์ สี่ร้อย ชั่วโมง และชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นค่าจัดงานศพของฮาลินส์นั่นเองครับ จากโทษที่เธอได้รับ ผู้คนส่วนมากเห็นไปในทางเดียวกันว่าโทษมันเบามากๆ จนเหล่าคนผิวสีรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับความยุติธรรม และความเท่าเทียม พวกเขาก็ได้ทดเหตุการณ์นี้ไว้ในใจ และปลดปล่อยมันออกมาในเหตุจลาจลนั่นเอง ตัดกลับมาที่เหตุจลาจลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชาวผิวดำได้ทำการปล้นร้านค้าต่างๆ และวางเพลิงสถานที่ต่างๆในโคเรียทาวน์ แอล เอ พี ดี ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ทำให้เหล่าโอปป้าต้องรวมพลังจับปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนลูกซองลุกขึ้นสู้ ปกป้องธุรกิจและครอบครัวของตัวเอง ในส่วนของ skill นั้นไม่ต้องสงสัยเลยครับ เพราะว่าชายเกาหลีทุกคนมีประสบการณ์ในกองทัพเกาหลีอยู่แล้ว พวกเขาหยิบปืนรวบรวมกำลังพลวางจุดยุทธศาสตร์ต่างๆทันที หลังจากที่ได้รับการแจ้งข่าวผ่านทางโทรศัพท์และสถานีวิทยุท้องถิ่นที่เป็นภาษาเกาหลี พวกเขาเลือกหลังคาของร้านขายของชำที่ แคลิฟอร์เนียมาร์เก็ต เป็นจุดหลัก ส่วนจุดอื่นๆก็มีกองกำลังถือปืนคอยป้องกันอยู่ ใครเป็นผิวสีพี่แกไม่สนใจ ยิงอย่างเดียวครับ หลังจากเหตุการณ์ก่อจลาจลลากยาวไปถึง หก วัน ในที่สุดประธานาธิบดีก็ได้ประกาศพรกฉุกเฉิน และส่งกำลังทหารกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นายเข้าพื้นที่เป็นอันยุติการก่อจลาจลในที่สุด ความเสียหายของจลาจลในครั้งนี้มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ มีผู้ถูกควบคุมตัว หนึ่งหมื่นสองพัน คน มีผู้บาดเจ็บ สองพันสามร้อย คน และมีผู้เสียชีวิตประมาณ หกสิบสาม คน โดยมีชาวเกาหลีเสียชีวิตแค่คนเดียว ซึ่งเสียชีวิตจากการถูกชาวเกาหลีด้วยกันยิง เนื่องจากความชุลมุนของเหตุการณ์ทำให้เกิดการเข้าใจผิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าร้านค้าของชาวเกาหลีกว่า สองพันสามร้อย แห่งถูกปล้นและเผาทำลาย ชาวเกาหลี เจ็ดร้อยสามสิบ คนต้องป่วยเป็น พี ที เอส ดี และในเขตของโคเรียนทาวน์เขตเดียว มูลค่าความเสียหายก็สูงถึง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์แล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้ชาวเกาหลีเรียกเหตุการณ์นี้ว่าซาอีกู แปลว่า สี่ สองเก้า หรือก็คือวันที่เหตุจลาจลได้เริ่มขึ้น ความฝันที่จะเข้ามาตั้งรกราก เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้พังทลายลง เจ้าของกิจการบางส่วนบินกลับประเทศเกาหลี บางส่วนไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล หรือเงินชดเชยจากการประกัน บางส่วนก็บอบช้ำเกินกว่าที่จะทำงานต่อไปได้ เหตุการณ์นี้ได้สร้างบาดแผลในจิตใจให้กับชาวเกาหลีใน แอล เอ แม้จะผ่านไปนานหลายปี แม้ว่าช่วงหลังเจ้าของธุรกิจชาวเกาหลีจะสามารถฟื้นฟูกิจการของตัวเองขึ้นมาใหม่ มีเศรษฐีชาวเกาหลีใต้อัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในพื้นที่ สถานที่ที่เคยเป็นสนามรบย่อมๆ ก็มีศิลปินเกาหลีมาถ่าย เอ็ม วี บนหลังคาที่เคยเป็นที่ซุ่มยิงของชาวเกาหลี ก็กลายเป็นสถานที่สำหรับนั่งชิล ชุมชนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทอดทิ้งจากตำรวจ ปัจจุบันก็มีตำรวจคอยตรวจตราอย่างไม่ขาดสาย จะเห็นได้ว่าปัญหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติในอเมริกา มันได้ส่งต่อไปยังชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ที่นั่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยที่ชาวผิวเหลืองกลายเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง จะด้วยความไม่พอใจสะสมของกลุ่มคนผิวดำที่มีต่อคนผิวขาว หรือจากความระแวงของคนผิวเหลืองจากบรรยากาศการเหยียดก็ตาม เรียกว่าทุกสีผิวเหยียดกันไปเหยียดกันมา ปัจจุบันความขัดแย้งเรื่องการเหยียดเชื้อชาติของอเมริกาก็ยังคงเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เช่นเหตุการณ์ความไม่สงบที่เฟอร์กูสัน รัฐมิสซูรี ในปี สองพันสิบสี่ เหตุการณ์ Black Lives Matter หรือคนผิวเหลืองก็ยังโดนไปด้วยในเหตุการณ์ stopasianhate ซึ่งก็มีคนไทยที่โดนคนผิวสีทำร้ายจนเสียชีวิต ดูท่าปัญหานี้จะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ สำหรับคุณมีความคิดเห็นอย่างไร หรืออยากพูดถึงเหตุการณ์ไหนก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วถ้าชอบเรื่องที่เราเล่าก็รบกวนกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด sub หรือ Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับเราชาวเอเลี่ยนด้วยนะครับ แล้วพวกเราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องไหนอีก ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ